ใบของเขาเนี่ยใบเดิมนะคะ มีความขอบใบไหม้ ต้นแกลนต้นไม่โตนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการอัปเดตพัฒนาการน้องเลมอนไลม์นะคะ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกให้น้องไปนะคะ เนื่องจากใบของเขาเนี่ยใบเดิมนะคะ มีความขอบใบไหม้ ต้นแกลนต้นไม่โตนะคะทุกคน คลิปนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ อันนี้ใบใหม่ที่น้องเปิดมานะคะ เป็นตัว อันนี้เป็นตัวหละตัวหน่อนะคะ หน่อที่ขึ้นมาใหม่เนาะ อ่า ใบนี้นะคะก็ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ เพราะอันนี้โดนแมลง น่าจะเป็นแมลงนะคะ อ่า นี่นะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะคะทุกคน นี่นะ อ่า ขอบใบ ขอบใบเนี่ยก็ไม่ไหม้แล้วนะคะ อันนี้ใบของต้นแม่นะคะทุกคน ขอบใบไม่ไหม้แล้ว เมื่อก่อนตรงเนี้ยนะคะ ขอบใบตรงเนี้ยเขาพอเขาเปิดใบใหม่มา ก็คือจะมีความไหม้ความหงิกนะคะ ต้นไม่โตเนาะ อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะคะ นี่ก็คือลูกๆเล็กๆน้อยๆที่เพิ่งขึ้นมานะคะ ใบไม่ไหม้แล้วนะคะทุกคน อ่า นะคะสำหรับตัววัสดุปลูกเนี่ย ที่เราใช้วันนั้นนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะที่เราล้างรากเปลี่ยนวัสดุปลูกไปเนาะ แบบนี้นะคะ สำหรับโคโลคาเซียของใครเนี่ยที่เปิดใบใหม่ขึ้นมาแล้วใบไม่สวยนะคะทุกคนมีอาการเหมือนของเราเนี่ยแนะนำให้รื้อขึ้นมาดูนะคะรื้อรากออกมานะคะ ถ้าเราช่วยชีวิตน้องไม่ทันเนี่ยน้องอาจจะรากเน่านะคะ แล้วก็ตายได้ในที่สุดเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ถือว่าเราช่วยชีวิตน้องไว้ได้ทันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะสังเกตจากตัวรากที่เขาฟูขึ้นมาใหม่นี่นะคะ แบบนี้นะ นี่รากเขาก็คือค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ เพราะสังเกตเห็นไหมคะ เขาจะมีความเป็นสีแบบรากเขาจะขาวเนี่ยนะคะ ถือว่าเขาแข็งแรง พร้อมที่จะชอนชัยหาอาหารไปเลี้ยงลำต้นแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับคลิปที่แล้วนะคะ รากของเขาเนี่ยสีนี่ก็คือค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ